สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม วันนี้นะครับผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเป็ดเทศนะครับผมมาอัปเดตกันนิดนึง ก็คือตอนนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับผมจะมีเป็ดเทศ ตัวที่สีเปิดๆนะครับตัวด้านขวามือสุดเลยนะครับอ่าตอนนี้มาอยู่ตรงกลางแล้วนะครับที่สีเปิดๆเลยนะครับตอนนี้ คือ ตัวเนี้ยเนี่ยผมเอาเป็ดเทศที่รับมาคราวที่แล้วนะครับตัวผู้ที่มันเป็นคอกเดียวกับเป็ดสามตัวเนี่ยนะครับ กับเป็ดตัวเมียสามตัวนี้นะครับผม ไปแลกมานะครับก็คือว่าผมไปแลกกับอีกบ้านหนึ่งมาเพื่อที่ต้องการจะไขว้สายเลือดนะครับ เพราะตอนนี้ถ้าเกิดเอามาผสมกันในเลือดชิดเนี่ยก็อาจจะมีผลทำให้ลูกเป็ดเลี้ยงยากนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ ไปแลกมานะครับผมก็ดีมีเพื่อนบ้านกันนะครับที่รู้จักกันอยู่แถวๆบ้านนะครับก็ให้แลกฟรีๆนะครับก็คือเอาเป็ด หนุ่มของเรานะครับไปแลกเป็ดตัวนี้มาซึ่งก็ดูจากหงอนแล้วนะครับก็น่าจะมีอายุ มากกว่าตัวที่ผมเอาไปนะครับผม แต่ก็เพื่อให้ ได้เป็ดนะครับที่ แข็งแรงนะครับลูกเป็ดที่แข็งแรงนะครับ ตอนนี้ก็สัปดาห์ที่แล้วนะครับผมก็เริ่มเห็นเป็ดเนี่ยเขาเริ่มผสมกันแล้วนะครับก็กับเป็ดเทศตัวเก่านะครับหมายถึงว่าเป็ดเทศตัวผู้ตัวเก่านะครับแต่ก็คงยังไม่ได้ไข่นะครับก็เลยต้องรีบเอาไปเปลี่ยน ตัวผู้นะครับผมสลับตัวผู้ซะแต่ระหว่างนี้ก็ได้ทำรังนะครับเนี่ยทำรังไว้ให้เขาแล้วนะครับสองรังนะครับ แม่เป็ดมีสามตัวนะครับก็ทำไว้สองรังนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ปล่อยไปให้อยู่ข้างนอกบ้างนะครับแล้วก็ให้อยู่ข้างในบ้างนะครับผมแต่พอดีวันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนตัวผู้ใหม่ก็เลยต้องให้อยู่ข้างในก่อนนะครับเพราะว่าตัวผู้นี่อาจจะยังไม่ชินสถานที่หรือยังไม่ชินบ้านนะครับผม งั้นเดี๋ยวจะหนีไปนะครับผม ก็อาจจะให้ชินบ้านสักสองสามวันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอาจจะปล่อยนะครับแต่ตัวเมียเนี่ยชินแล้วเมื่อเช้าผมลองปล่อยปกติถ้าเกิดตอนที่เขาผสมเนี่ยตัวเขาจะเปิดมากเลยครับ แต่ตอนนี้นี่ผมเอา เมื่อเช้าเมื่อเช้าก่อนที่จะไปแลกมานะครับผมก็ปล่อยออกไปแล้วก็ เขาก็ผสมแล้วไปไปไปเล่นน้ำนะครับขอโทษทีนะครับผม อาจจะพูดติดติดขัดขัดไปบ้างนะครับต้องขอโทษจริงๆเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆดูนิดนึง อ่ามุมนี้น่าจะชัดขึ้นนะครับเป็น ไม่ย้อนแสงนะครับ ก็อาหารก็ให้เป็นข้าวเปลือกกับอาหารไก่ไข่นะครับผมให้สูตรนี้นะครับที่เลี้ยงอยู่ ก็เดี๋ยวอีกสักพักก็คงได้เอ่อ น่าจะไข่นะครับยังไงก็รบกวนเพื่อนๆนะครับก็ กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ ผู้ถ่ายทำคลิปสักนิดหนึ่งนะครับผม ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ไปมีประโยชน์นะครับเพื่อนๆก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ อย่างที่บอกนะครับกด subscribe นะครับกด กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผู้ถ่ายทำคลิปนิดนึงครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตแค่นี้ครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ